มะนาวที่เหลือจากตอนแรกที่เราขัดตรงผิวนะครับ เราสามารถนำมาขัดตรงบริเวณข้อศอกได้นะครับ ขัดลงไปเลยนะ ใครที่มีข้อศอกดำข้อศอกด้านนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เนาะ ตรงนี้คือจะทำให้บริเวณข้อศอกเรานะครับ มันดูขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเชเอมนะครับ วันนี้นะครับเชเอมจะมาแจกสูตรผิวขาวใสหลังจากเล่นสงกรานต์นะครับ ภายใน 7 วันนะครับ เพราะว่ามีคนบอกนะครับว่าพี่คะเมื่อไหร่ก็ครีมเภสัชกับมะนาวครีมเภสัชกับมะนาวนะครับ วันนี้ได้สูตรใหม่มาแล้วก็เป็นสูตรที่เชเอมใช้จริงนะครับ จะเป็น Baby My นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Baby My Ultra My White Sakura Baby Oil นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีขายใน 7-Eleven นะครับ ที่เชมเลือกเป็นตัวนี้มานะครับ เพราะว่าเชมใช้มาขวดที่ 2 แล้วนะครับ มันรู้สึกว่ามันมีกลิ่นซากุระแล้วก็เป็นกลิ่นที่หอมมากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบผ่อนคลายในตัวเองนะครับ อย่างที่ 2 ที่เราต้องมีนะครับก็คือมะนาวนะครับ ซึ่งมะนาวนะครับสามารถหาได้จากแถวบ้านเรานี่แหละสำหรับสูตรนี้นะครับสามารถใช้งานได้จริงเนาะซึ่งจะเหมาะกับคนที่แบบมีผิวที่ค่อนข้างดำคล้ำนะครับหลังจากเล่นสงกรานต์อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ผิวที่ขาดความชุ่มชื่นสำหรับคนที่ต้องการความขาวกระจ่างใสภายใน 2 สัปดาห์นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเชมแนะนำว่าให้ทำหลังจากที่เราอาบน้ำเท่านั้นนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับเชมจะเปิดเป็น Baby My ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็หยดลงไปที่ฝ่ามือเนาะไม่ต้องหยดเยอะนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวน้ำมันนะครับแล้วก็ ใช้เป็นมือถูไปแล้วก็ทาที่ผิวเรานะครับทาลงไปเลยนี่ กลิ่นเขาหอมจริงๆนะกลิ่นเขาเป็นกลิ่นซากุระซึ่งเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายมากๆนะครับเหมาะกับการทาก่อนนอนมากๆแล้วก็เป็นขวดที่เชมรู้สึกว่ามันเป็นขวดที่น่ารักอ่ะสามารถพกพาไปต่างจังหวัดได้มันโอเคมากๆคุณผู้ชมให้เราทำการทาบริเวณแขนบริเวณขาแล้วก็บริเวณลำตัวนะครับแต่ว่าสูตรนี้ไม่ให้ทาหน้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดอาการแพ้ได้นะครับบางคนที่มีผิวบางก็ใช้มะนาวไม่ได้เนาะแต่ว่าใครที่ใช้มะนาวแล้วก็ไม่มีอาการแสบไม่มีอาการคันหรือว่าไม่มีอาการแพ้ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะครับ ตอนนี้เชมทาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะผิวก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งมีความโกลว์พอสมควรเลยนะฮะจังหวะนี้หลังจากนั้นนะครับเชมจะใช้เป็นมะนาวนะครับซึ่งมะนาวนะเชมผ่ากลีบมาเรียบร้อยแล้วนะครับนำมาทาบริเวณที่เราทำการทาเบบี้ไมล์ไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับทาลงไปเลยแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ใช้เป็นมือนะครับถูซ้ำไปอีกทีเนาะเพราะว่าจะทำให้ทั้งสองตัวนะครับเข้ากันมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับใครที่ใช้แล้วก็มีอาการแพ้มีอาการแสบหรือว่า มีอาการคันนะครับ ก็แนะนำว่าให้ล้างออกทันทีนะครับ ส่วนใครที่ใช้แล้วก็ไม่เป็นอะไรนะครับ สามารถมาคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ มะนาวที่เหลือจากตอนแรกที่เราขัดตรงผิวนะครับ เราสามารถนำมาขัดตรงบริเวณข้อศอกได้นะครับ ขัดลงไปเลยนะ ใครที่มีข้อศอกดำข้อศอกด้านนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เนาะ ตรงนี้คือจะทำให้บริเวณข้อศอกเรานะครับ มันดูขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะฮะ สูตรนี้เนี่ยให้ทำก่อนนอนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ทาลงไปพร้อมกับนอนทันทีนะครับ พอตื่นเช้ามาก็อาบน้ำตามปกตินะครับ ก่อนออกจากบ้านให้ทาครีมกันแดดแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะครับ ลองทำแบบนี้นะครับ ซ้ำวนไปวนไปประมาณ 1-2 สัปดาห์ ก็จะเริ่มเห็นผลว่าผิวเรามันขาวกระจ่างใสขึ้นนะครับ วันนี้นะครับเชมก็มาแจกสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปจ้า บาย